สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้เนี่ยโอ้โห มีข่าวดีที่ผมอยากจะมาบอกนะครับ และก็อยากให้ผู้คนได้รับรู้นะครับของ Genshin นะครับ มีข่าว UGC ใหม่นะครับ update ใหม่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ซึ่งผมว่านี่เป็นข่าวที่ น่าจะหนึ่งในข่าวที่ดีที่สุดของ Genshin นะครับ ถ้าเกิดนอกจาก Nod-Krai แล้วก็เนื้อเรื่องตอนนี้ครับที่กำลังจะ peak แล้ว แต่ถ้าด้าน gameplay และด้านอื่นๆเนี่ย อันนี้ข่าวดีมากครับสำหรับคนไม่ทราบครับผม Genshin เขากำลัง develop พัฒนา UGC เนี่ยเขาบอก มาเมื่อ ตอนประมาณต้นปี ของนัดลานนะครับผมก็คือประมาณปีที่แล้วนะครับ ตอนเริ่มนัดลานแล้ว ทั้ง patch นัดลานเนี่ยคือไม่มีอีเวนต์แนว UGC มาเลยเพราะเขาน่าจะเนี่ยพัฒนาเป็น permanent game mode ใหม่นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ UGC นะครับ คือย่อมาจาก User Generated Content นะฮะ หรือพูดง่ายๆคือ ผู้เล่นสร้างเกมเพื่อให้คนอื่นเล่นได้นะครับผม คล้ายๆ Roblox Roblox นี่เป็น UGC ที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้เลยนะครับ Minecraft ก็ UGC อยู่หน่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี core gameplay หลัก แต่ก็มีแบบเซิร์ฟเวอร์ Hypixel หรืออะไรพวกนี้ครับ แล้ว Fortnite ก็เป็น ตัวอย่าง ผมว่า Fortnite เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ ดีที่สุดสำหรับ UGC โมเดลสำหรับ Genshin นะตอนนี้เพราะ Fortnite เขา ไม่ได้เป็น UGC มาตอนต้นนะเป็นแค่ Battle Royale เกม แล้วพอดังมาปุ๊บ ค่อยเริ่มมาทำ UGC เช่น Creative Mode และตอนนี้เนี่ย UGC Fortnite ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ เนี่ย Genshin ตอนนี้กำลังจะทำ UGC นะครับ แล้วผมว่า น่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าเขาทำมาดีและจาก Article นี้ที่เขาเพิ่งอัพ นะฮะ เมื่อวันที่ 13 เมื่อวานซืนนะผมมา late 2 วันขอโทษด้วยนะฮะ นี่นะครับผม Developer Notes on the UGC Gameplay System นะครับผม เขาส่งมาครับใน hoyoLab นะ Hello Traveler นะผม ซึ่งเป็น New Game Mode ใหม่ ซึ่งใหญ่มาก และผมเชื่อว่า ใหญ่กว่าไอ้พวก Serenitea Pot หรือ TCG Card Game แน่นอนนะ ที่เราเคยได้มานะครับผม และผมว่าดีไม่ดีอาจจะ ฟื้น Genshin เลยก็ได้ผมว่า Genshin มันยังไม่ได้ตายอยู่แล้ว แต่ สามารถ ดึงผู้เล่นแนวใหม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า Genshin เนี่ย บอกเลยว่าผมชอบ Open World เขามา Open World เขาทำดีจริง ๆ นะฮะ มาครับผมมาดู Article นี้กันนะครับผม วันนี้เขาจะมา update และ progress แล้วก็ tools ต่างๆครับผม เริ่มที่อ่านนี่เขาบอกก่อนเลยว่าเขาได้เห็นนะครับ ซึ่งเราก็เห็นเหมือนกันนะ พวก Genshin เนี่ยสมัยก่อนก่อนนัดลานเนี่ยสำหรับคนผู้เล่นเก่านะคือ มีอีเวนต์ แนว UGC เนี่ยมาประมาณปีละครั้ง 2 ครั้งนะครับ เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดคือมีผ่านมา 2-3 ครั้งแล้วนะ แล้วแต่ละครั้งเนี่ยคือคนชอบกันหมด ไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่มีใครชอบเลยเพราะ ผู้เล่นสามารถสร้างเป็นแบบ dungeon เอาไว้แบบ parkour ได้นะครับ วิ่งกระโดด เก็บของตบม็อบไอ้ตบม็อบเนี่ยเพิ่งมาไออีเวนต์ล่าสุดปีที่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้เป็นแค่ dungeon นะวิ่งเก็บเหรียญบินนู่นนี่นั่นนะครับใน Genshin สร้างเองได้แล้วก็แชร์โค้ด แล้วมีห้องสาธารณะด้วยสำหรับคนที่อยากไป search ดู แชร์โค้ดให้เพื่อนแชร์โค้ดลงอินเทอร์เน็ตคุณก็ก๊อปโค้ดใส่เพื่อไปเล่น map นั้นได้ และเหมือนจะมี leaderboard ด้วยนะครับสำหรับ map นั้นไปนะฮะ ซึ่งเสียงตอบรับนี่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ผ่านมานะ และเขาก็เลยนี่ครับ อยากจะมาทำให้มัน powerful มากขึ้นและนะ <laughs> ผมว่า มันนี่นะเงินนะ แล้วก็ให้มันดีมากขึ้นนะผมไปอีก และเขาก็กำลังพัฒนาอยู่นะตอนนี้นะฮะ และดูจากภาพนี้นะผมภาพนี้นะฮะ UGC Gameplay System Imaginative Game Stage นะครับ คือทำได้หมดนะแบบ โอ้โหนี่สไตล์นะ Plants vs Zombie นะครับ ตบกันเอง Tower Defense ผมว่า Boss Rush แบบ Star Rail หรือ Genshin Imaginarium Theater นะครับ หรือ Star Rail Simulated Universe นะครับ เก็บ buff แล้วแน่นอนครับ อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนคือ ยัง under development นะเพราะภาพพวกนี้จะเปลี่ยนไปได้นะครับ แต่ที่ผมตื่นเต้นคือเนี่ยดูสิครับ detail ครับจากภาพพวกนี้ครับ detail เยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณสามารถแบบ edit ได้เยอะมาก นะตำแหน่ง ผมว่าเนี่ยแบบความเร็วโจมตีขนาดตัวละคร ขนาด enemy damage หรือจำนวน move ด้วย แต่ผมว่าอาจจะไม่ถึงระดับนั้น แต่คือ detail เยอะมากเยอะกว่าครั้งก่อนๆแน่นอนนะ เพราะครั้งนี้นี่เขาตั้งใจทำ เลยจริง ๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ครับ offer much higher degree of creative freedom นะครับผม และทำเกมได้หลายเกมนะครับผม อย่างนี้ครับตัวอย่างมีมาแล้วนะครับผม สุดยอดครับผมสุดยอด แน่นอนอาจจะไม่ได้สำหรับทุกคนนะครับ แต่ผมว่าอันเนี้ย คือสำหรับ เป็นไอเดียที่สามารถสำหรับทุกคนได้เยอะสุด ที่ผมว่าคือยังไงคือ พูดตรงๆว่า Genshin นะคือไม่มีวัน ทำให้ทุกคนมีความสุขแล้ว happy นะครับ ออกตัวละครนี้มาต้องมีกลุ่มหนึ่งร้อง และกลุ่มหนึ่งชอบ ใช่ไหมฮะแล้วหรือ update อะไรมา และอันนี้คือ opportunity สำหรับให้คนเนี่ยสามารถทำ game mode ที่ตัวเองชอบ หรือสำหรับคนอื่นที่ชอบด้วยนะเพราะฉะนั้นมันจะมี Infinity ระดับความคิดสร้างสรรค์นะถ้าคุณอยากชอบ Dungeon Rush หรือ Raid อาจจะ Raid ได้ด้วยซ้ำนะครับผมไม่รู้ อาจจะ co-op ได้นะ เพราะฉะนั้น แต่ผมว่าไม่น่ามีของรางวัลให้ <laughs> อาจจะมีของรางวัลให้แบบ นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ แบบเล่นต้น patch อย่างนี้ แต่คงไม่มีของรางวัลในเกมให้นะ แต่ไปเล่นได้ ไปเล่นได้แต่ไม่มีของรางวัลในเกมให้นะครับ หรือไม่แน่ครับ ไม่แน่อาจจะมีระบบเหมือนเกมหนึ่งที่ผมเล่นคือ Brawl Star ครับเคยเล่น ตอนนี้ผมไม่เล่นแล้ว แล้วผมโคตรเก่งในเกมนั้น แต่ผมไม่เล่นแล้ว ผมเหนื่อย Brawl Star เนี่ยเขามีระบบสร้าง map เอง map แล้ว คุณสามารถโหวต map ได้ถ้าคุณชอบ แล้วมันจะมีโหมดแบบไม่เก็บ rank โหมดไม่เก็บ rank ที่เล่นแบบ random map คนอื่น แล้วพอถ้าเกิดคุณชอบตอนจบเกมนั้นคุณชอบคุณกดไลค์หรือกด dislike แล้วพวกแบบ map ที่ rank like สูงๆเนี่ย ทุกอาทิตย์จะถูกนำไปใส่ใน roster map จริงที่มี ranking ที่จัด rank แบบในเกมจริงได้ rank ได้เงินได้รับ reward นะผม เพราะฉะนั้นไม่แน่ครับอาจจะมีแบบนั้นก็ได้ อันนี้ผมพูดไว้ก่อนถึงแม้ว่าผมว่าอาจจะไม่น่าจะไม่มีนะครับผมเขาน่าจะเดินไปทาง สายคล้ายๆ Fortnite ครับ ซึ่งไม่มีแบบนั้น เท่าที่ผมรู้นะ ผมไม่เล่น Fortnite มานานแล้ว แต่ถ้าเกิดมีแบบนั้นเนี่ยจะเจ๋งมากนะ แบบคุณสามารถโหวต map ได้ มาเล่นนะครับ แล้วมันก็จะมาใน roster ทุกอาทิตย์นะครับของ Brawl Stars คือทุกอาทิตย์มันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ เพราะฉะนั้นน่าสนใจครับ น่าสนใจมาก นี่ครับ เป็น Simulation Survivor Challenge Adventure Stage Party Games ก็ได้นะฮะ ทำแบบ Murder Mystery หรืออะไรก็ได้อ๋อมีครับ Co-op Mode นะผมซูมให้ดูนะผม มีตรงนี้นี่ครับผม มี Co-op ได้หรือ Solo ก็ได้ Solo Stage Co-op Stage นะผม Collect Crate Lasting Memories นะครับผม และมีนี่ด้วยครับ อันนี้คือ ที่เขาเหนือขึ้นไปอีกคือมี จะทำเป็นล็อบบี้หรือแบบสามารถหาผู้เล่นได้นะครับ เป็นล็อบบี้ Play Together มี Shared Social Space นะครับ คล้ายๆล็อบบี้ให้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถแบบเข้าไปใน Multiplayer Lobby คุยกันได้ ชวนกันได้ชักชวนนะผม นี่ครับภาพล็อบบี้ มี emote มีอะไรด้วยนะครับผม สุดยอดมากครับผม และก็ นี่ครับแน่นอนครับผมเขาจะรับฟังเสียงตอบรับจากเราและก็ไปพัฒนาต่อไปนะผม และที่สำคัญครับผม เขาเอม ตั้งใจไว้ที่จะออกให้ออกมาภายในปีนี้ครับผม ก่อนปีนี้จบ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานครับผม ตอนนี้ เดือนที่เท่าไหร่ครับ เดือน 8 แล้วครับ อีกแค่ไม่กี่เดือนครับผม เราจะ น่าจะได้เริ่มแบบเริ่ม แบบแรกแล้วครับอาจและผมเชื่อว่าก็ น่าจะมีอัปเกรดและ update ออกมาอีกแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมตื่นเต้นมากครับสำหรับ UGC เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าดี ต่อเกมโดยรวมนะ ถ้าคุณไม่สนก็ไม่ต้องก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเล่นครับผมเพราะผม เชื่อว่ามันน่าจะไม่มี reward อะไรมากเยอะหรอกครับ เพราะว่า เรื่อง UGC เนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ทำยาก แต่ถ้าทำได้แล้วมึงรวยอะเหมือน Roblox ครับดูดิครับ บริษัทไม่ต้องมาสร้างเกมเองครับผม ผู้เล่นสร้างเกมให้ผู้เล่น และตัวเองเก็บเงินอย่างเดียวฮะ เพราะฉะนั้นมันแต่มันเป็นอะไรที่ยากไม่ใช่ว่าทุกคนบริษัทจะทำได้อะเพราะฉะนั้น แต่ผมเชื่อว่า Genshin น่ยมี ประสิทธิภาพในการทำและมีโอกาสทำได้ เพราะผมว่าระบบ Combat Design นะ Aesthetic Design แล้วก็ Core Mechanic เนี่ย Open World เขาดีมาก เพราะฉะนั้นผมเชื่อครับ Genshin ทำได้ ผมไม่รู้ว่าจะมาแบบอยู่ในเกมตัวเกม Genshin หรือเปล่า เพราะอันนี้มันดูใหญ่โตมาก หรือว่าจะเป็นแบบเกมหนึ่งแยกไปเลยแบบ Genshin Extra หรือที่แบบคุณต้องโหลดแอปมาอีกแอปหนึ่งเพื่ออันนี้โดยเฉพาะ นี่ผมไม่รู้นะ ผมว่าโอกาสน้อย โอกาสน้อยที่จะเป็นแบบนั้น แต่ผมว่าก็มีโอกาสแบบ 20%ผมให้ 80%ที่จะมาอยู่ในเกมจริง อยู่ในตัว base เกมอะ และอีก 20%อาจจะเป็นแอปแยก แต่ถ้าแอปแยกคือมันจะ มี base ออกมาอีก แขนงหนึ่งแน่นอนนะครับอันนั้นผมไม่รู้ว่าจะดีต่อเกมหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในเกมจริงนะ ผมไม่ได้เห็น leak อะไรมาเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าว่าผมนะ ช่องนี้เราไม่ discuss leak กันนะฮะ เพราะฉะนั้นน่าสนใจครับ น่าสนใจมากครับผม คุณผู้ชมที่เห็นยังไงกับอันนี้ครับผมเชื่อว่าเป็น เรื่องดีต่อเกมนี้แน่นอนครับ ไม่ว่ามันจะออกมาแย่แค่ไหนก็ตาม พอแย่สุดก็คือคุณไม่เล่น คนไม่เล่น และเกมก็โดนทิ้งไป สุดท้ายผมว่า base เกม Genshin ก็โอเคอยู่ดี <laughs> เพราะฉะนั้น I mean เราไม่เสียอะไรครับ เราไม่เสียอะไรครับผม นอกจากเขานะครับ budget เขาที่ต้องย้ายไปอยู่ในด้านนั้น แต่เราไม่เสียอะไรครับ ถ้าคุณไม่ชอบไม่ต้องเล่นครับผม แต่ถ้าคุณชอบผมเชื่อว่าหลายหลายคนชอบ เพราะที่ผ่านมาเสียงตอบรับดีมาเสมอนะ พวกอีเวนต์ UGC เนี่ย และเสียงตอบรับคือดีมากตลอด ผมก็ชอบ และผมเห็นหลายหลายคนทุกคนที่ผมเห็นเนี่ย ชอบหมดนะฮะสำหรับแนวนี้ เพราะฉะนั้นนะฮะ ผมว่าเป็นเรื่องดีต่อเกมโดยรวมแน่นอน และเนี่ยครับเขาอาจจะ plan ไปถึง over แบบตอนจบเกมเนื้อเรื่องแล้วเลยนะครับสำหรับ Genshin แบบ chapter 2 นะครับผม เลยเทวัต chapter ไปนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะผม คอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวผมไปอ่านนะครับผม แล้วก็กดไลค์กด subscribe นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะผม และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมใน Not Cry Live Stream โอ้โหเดี๋ยวไว้เจอกันครับ